สวัสดีค่ะวิทยาศาสตร์ป .6 นะคะ วันนี้เราใช้แบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่ม 2 ยังคงเป็นเรื่องการแยกสารเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะทำกันในหน้า 11 พร้อมๆกันนะคะ ข้อที่ 3 พิจารณาภาพต่อไปนี้และระบุว่าเป็นวิธีการแยกสารแบบใด นะคะ ให้ดูรูปแล้วดูว่าจะต้องแยกแบบใดดีถึงจะแยกออกจากกันได้นะคะ ในรูปทางซ้ายเป็นอะไรคะ เป็นเหมือนเป็นกากกาแฟเนาะ เป็นผงกาแฟ นะคะ เขาชงกาแฟนะลูก เป็นกระดาษ กรองบนกรวยแก้วนะคะ แล้วก็ใส่กาแฟก็จะมีกากกาแฟเป็นผงของแข็ง แล้วก็จะมีน้ำไหลออกมานะคะ ถ้าเป็นของแข็งผสมน้ำแบบนี้เราจะมีวิธีการแยก วิธีแยกสารคือการกรองนะคะ วิธีการอธิบายขั้นตอนการกรองหน่อย โดยการเทน้ำผสมกากกาแฟผ่านผ้าขาวบาง เหมือนจะใช้ผ้าขาวบางหรือกระดาษก็แล้วแต่นะคะ กากกาแฟคือสีดำๆเนี่ยนะคะ ที่เป็นของแข็งจะลอดผ่านรูของกระดาษไม่ได้ คือผงกาแฟมันจะไม่ทะลุผ่านกระดาษนะคะ ก็เลย เนื่องจากว่ามันมีขนาดใหญ่กว่ารูของกระดาษหรือรูของผ้านะคะ ส่วนน้ำก็จะมีขนาดที่เล็กแล้วก็ไหลซึมผ่านไปได้ รูปที่2เป็นรูปอะไรคะ เป็นเหมือนเป็นผงขาวๆร่อนกับตะแกรงที่มีรูนะคะ วิธีการคือการร่อน การร่อนจะใช้กับของที่เป็นของแข็ง นะคะ วิธีการคือเทแป้งลงไปในตะแกรงแล้วก็ใส่ไปใส่มาเขย่าหน่อยนะคะ ผงที่มีขนาดเล็กกว่ารูนะคะ ก็จะทะลุได้ ส่วนผงเม็ดขนาดใหญ่กว่ารู ถ้ามีขนาดใหญ่กว่ารูมันจะค้างข้างบน ถ้าเป็นผงเล็กๆก็จะทะลุผ่านนะคะ ก็สามารถแยกผงเล็กกับผงใหญ่ ออกจากกันได้โดยวิธีการร่อน ต่อไปนี่เป็นการทำเกลือนะคะ เขาจะตากแดดเอาไว้ เอาน้ำทะเลตากแดดเอาไว้ จนน้ำทะเลแห้งก็จะเหลือเป็นผงเกลือ เราเรียกวิธีการนี้ว่าวิธีการแยกสารก็คือการระเหยแห้งนะคะ ก็คือจะปล่อยให้น้ำทะเลเนี่ยได้รับแสงแดดได้รับความร้อน แล้วน้ำก็จะระเหยขึ้นไปบนในอากาศนะคะ ก็จะเหลือแต่ของแข็ง ที่ละลายอยู่ในน้ำทะเลก็คือเกลือ ก็จะได้เป็นเกลือ เราจะเรียกว่านาเกลือนะคะ อันสุดท้ายก็ทำอะไรคะ หุงข้าวหรือเปล่าคะ ข้อที่4ใช้วิธีการโดยการรินออก โดยรินน้ำซาวข้าวซึ่งเป็นของเหลวออกจากเมล็ดข้าวที่เป็นของแข็งนะ แยกน้ำกับข้าวสารออกนะคะ โอเค อันนี้คือหน้า 11 เสร็จแล้วนะคะ ข้อไหนเด็กๆเขียนไม่ทันให้กดหยุดนะคะ